ปะปะเดือนเดือนไม่ไม่ไม่เดือนเดือน
ออกโมคีลงอ่อนตัว ไม่ไป นี่นำให้ได้ไอ้
โอ้ยจะมาวะ ไม่เอ้ย
มอมจะแล้ว อากาศหนาวเย็น
ไอ้เคยส่งตามมาบุญเหรอ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ นี่เอ้ย พาหลานเล่นนะเมวันนี้วันเกิด น้องนะเมเอ้ย อืม กล้องกูไม่ได้ชัดออกวะ
โทรศัพท์ให้คนไลฟ์ปุ๊บเรา
ฮะ
ต้องเอาโทรศัพท์ลงมาปักปักหมุดก่อนสิ
สวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวัน ครบรอบ
มันไปวูบวาบ ไปทางนู้นหนูนั่นแหละ
หนึ่ง ขวบ เนาะ หนึ่งปีหนึ่งขวบ เร็วมากเลยคณกร น้องคณกรอยู่ข้างในนู้น หนึ่งขวบนะครับ โอเค เดี๋ยวไม่กล้าขยับไหม อ่ะ สัญญาณไม่ดีครับ กล้วยเอาไปกล้วย กล้วย โก้ มาขึ้นแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
โอเคไอ้กูดิ
เรียกก็ตาลแต่ว่า มันเป็นสีส้ม
ช่วยครับ
ไม่คืออะไรรสชาติตาดำไม่ต้อง
หนูรอดูกล้องเลยเด้อ
จำจำเวลามองที่ก็เสิร์ฟแบบ เวลามันอะไรดูโยกก็ก็อะไรข้างๆ
ชัดไหมคะ สัญญาณไม่ค่อยดีด้วยกัน
ไหนอ่ะเรือ เรือไม่ได้มามั้ยเรือนี่สายบ่บุญเรือนี่
ตูแล้วพี่เออตูมาบ้ามาบื้อเด้อกูส่งเรือมาตูมา ส่งไป
ต้อง ไม่กล้าขยับนะครับทีนี้ จะได้ชมประมาณนี้นะครับ <laughs> ขยับ สัญญาณไม่ดีนะครับไม่ไม่ต้องขอโทษขออภัยด้วยว่าจะ ถือกล้องไปให้ อยู่ใกล้ๆกับให้รับชมน้องคณกรนะครับ แต่สัญญาณมันไม่ดีครับอับสัญญาณ นะครับก็เลย ต้อง ตั้งกล้องไว้นะครับ
เข้ามาแล้ว
พระมาแล้ว นิมนต์พระมาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาสู้เฮ้ย
ไม่ใช่พ่อ
เฮ้ย
พ่อ
ดูไหม
พ่อ
เอามา
ไอ้เจ๋งเลย ดูดู ดูแน่
เริ่มเริ่ม เริ่มเนี่ยอะไร
นี่นี่นี่
เราก็เช็ค
นี่หรอไม่เออ
เอาสิ
ดูดูนี่นี่นี่โอ้นะป้า
เรื่องรองตอนนี้ จะเอ็มรอยทำมาแล้วเนี่ย ว้าว เยอะ เออ โอเคชื่อมันลูก คือไอ้
วัน
คือคือ
บอกไป ที่แล้วก็วันที่มัน
นึกเอาตัวเกียงไป
ทางไปกล้ำ
สวัสดีค่ะมาแล้วน้องคณะกร
หน้าเขาเจอนี้
ลุงลุงเต
น้อง รูปหล่อสวัสดี
โอ้แล้วเตรียมมาของมาเจอ
นึกอ่อนปลาเกียงไปพันห้าไปกลางนี่เนาะนับนะนับบุญสี่บุญพันสี่ไป
ค่ะ
พระพันเก้านับ พันสี่
แดงไป
ยังฉลาดอะไร
ได้
แต่ว่า
ตัวตัวกันไปดีอิง โลกแต่ที่เดียวก็ไอ้ตามหน้าที่เดียว
เต้นั่งมาเนี้ย นั่งมาเนี้ย
เล็ก
เอ้า มันสิบ่อ้วนนั่นบ่ ไม่เกี่ยว เอาคุณนี่ไว้นี่
ไหน เนี่ย บอนี่ไปยกเขา
เดี๋ยวเลยนี่
บอ คือนิมนต์พระนี่ครับใส่บาตร
โอ้กินของกินของใน นึกว่าให้เขาได้กินของใน
เพราะว่า เออกล่องนี้ขยับบ่ได้เลย
จ้าโอ๊ยไม่ได้ไป หัวนะคะเดี๋ยวรอก่อน จะดึงชัดไหมคะ ชัดไหมเนาะชัดอยู่เนาะ
เบียร์ แม่เบียร์ เฮ้ยจะดึงของจริงเลยเด้อ ได้ สสขัดตรง ไม่ไม่วะ ไม่ไม่วะ